เว้าลาวก็ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
มันเวลามันเป็นมามันหันใจบ่อิ่ม
เป็นยังครับเป็นยัง
แบบหายใจไม่ทั่วท้องครับอาจารย์
เป็นอะไร
มันจะแน่น
แน่น
แม่น มันจะแน่นแล้วมันจะเสียวนำร่างกาย
มันบ่ได้ยินเอา
ครับ
แล้วก็กระตุก
ไมค์ใส่ใกล้ๆ
ครับ
มันสิกระตุก
ครับ
ครับ มันอยู่แบบทรมานนะครับ
ครับ
ถ้า บ่เกิดเห็นหน้าลูกผมว่าเรียบร้อย
ได้ข่าวว่าปวดตรงไหนมากแล้วจนใช้ขวานด้ามขวานทุบเลยเหรอ
ปวดตรงหน้าขาครับอาจารย์
ครับ
เอาด้ามขวานทุบเอาสันขวานทุบ
ครับ
มันทุบเขียดนะครับ
ครับ
เวลาปวดมาคักๆแล่นต่ำโอ่งใหญ่นะครับ เพิ่นว่าแต่ผมเป็นบ้าเป็นบอคือมันปวดนะครับ
ครับ
ต่ำโอ่งใหญ่แล่นต่ำแล้วมันก็สิคลาย
ครับ
ครับเวลานอนนี่แฟนเราสิฟังว่ายามที่ปวดมาแล้วมันสิเสียงค้างแล้วก็สิกระตุก ดังตะแคร่นี่ดังดังดังเติมเติมเติมเลยครับอยู่แบบทรมาน
ครับ
บางเทื่อแฟนบ่ได้หลับได้นอนจนจ่อย
อื
ไปรักษาโรงพยาบาลโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาล
ม
หมอก็ว่าถ้าผมมโนหรือว่าผีผี
ครับ
ผมจนได้ว่าจะซี้หน้าด่าหมอแล้วว่า
ครับ
เป็นหมอควรสิมีจรรยาบรรณ คนไข้เขาเป็นอิหยังแต่หมอยิ้มแย้มแจ่มใสคนไข้เขาก็เซาไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
ผมบ่ไปหาหมออยู่3 ปี
ครับ
ผมเจ็บใจหลาย
ครับ
ครับ แล้วผมได้มีโอกาส มาประชุมนำเพิ่นว่างวดก่อนคุณอั๋น
ครับ
ได้ชวนมาผมก็มา ได้มาทาครีมของดร.ออย ผมไปผมได้หลับได้นอนครับ แต่ก่อนผมต้องกินยาทางใจ กินยาทางใจแล้วก็แฟนสิต้มไฟ ต้มน้ำให้
ครับ
เอามากอดครับ กรอกน้ำใส่ขวดน้ำปลาแล้วกอดหม้องใดที่มันเลือดบ่ไหลเวียนน่ะ แม่นครับกระเป๋าก็กอดคือกัน จนบ่อยากอยู่ล่ะครับอยากตายอย่างเดียวแต่บ่เว้าให้แฟนฟัง เขาได้น้อยใจ แม่น บ่อยากอยู่ครับแบบว่ามันอยู่ทรมาน เวลาเรานอนนี่มันหันใจทางปาก คือเลือดมันไหลเวียนบ่สะดวกแต่ก่อนผมไปอาบน้ำหมอกน้ำมนต์ คิดแต่ว่าถูกนั่นถูกนี่
ครับ
ผมมาคิดวิจัยเบิ่งคักๆแล้ว วิเคราะห์เบิ่งเวลาเรากอดน้ำร้อนน่ะมันเลือดมันสิละลาย มันสิละลายแล้วมันสิหันใจอิ่ม
ครับ
ผมก็เลยวิเคราะห์ของผมนี่ล่ะผมบ่ได้เรียนจบด็อกเตอร์ดอก ผมว่าเลือดบ่ไหลเวียน
ครับ
ครับเวลามันเป็นมาแฟนต้องดังไฟให้นอนผิงไฟ
อืมครับ
บัดนี้ผมบ่ต้องผิงไฟครับผมมีของผลิตภัณฑ์ของ ดร.ออยผมว่านางฟ้ามาโปรดผมแล้วครับ อีหลีครับผมบ่ตาย นางฟ้าครับมาโปรดผมแล้วครับผมบ่ตายแล้ว
ครับ
ผมทาแล้วมันได้หลับได้นอนครับ
อืมครับ
ผมกินยาหันใจนี่มันมีไอ้ นี่ครับจำบ่ได้
ครับ
ครับมันสิหันเฮ็ดให้หันใจโล่ง
ครับผม สรุปก็คือว่า
ครับ
ทันทีที่ได้ใช้ครีมดร.ออย
ครับ
อาการปวดที่ทรมานเนี่ยของพี่นิกุลเนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับ
ครับ ครับ ดีขึ้นครับ
นะครับอยากฝากทุกท่าน
ครับ
กับความมั่นใจของอาการปวดแล้วได้ใช้ครีมตรงนี้
ครับผมว่า
ครับสั้นๆครับ
สมท่านได้ใส่ก็จะเฝ้าตายครับ เอาอีหลีครับผมเอาต่อหน้าพระ
ครับ
ครับผม อันผู้ใดบ่เชื่อก็แสดงว่าบุญเจ้าบ่มี
ครับ
ผมก็บ่ง้อคือกัน
โอเค
หลอดละ350แลกกับความที่ว่าเจ้าอยู่ดีสำบาย
ครับ ครับ
เจ้าบ่กล้าซื้อข่อยก็บ่ขายให้เจ้า
โอเคครับ
ข่อยบ่เงิด
ครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงต่อไปครับต่อไปอาจารย์ แม่บุภานะครับบุภาพดุงธรรม เมื่อก่อน บอก คร่าวๆก่อนว่าคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับนิ้วใช่ไหมนิ้วที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับนะ เป็นประสาทปลายนิ้วในอักเสบปวดทรมานมากปวดแบบไหนยังไงแล้วก็รักษาอย่างไรก่อนที่จะมาเจอครีมดร.ออยเนี่ยอยากให้อาจารย์แม่เนี่ยเล่าอาการของตัวเองตรงนั้นก่อนนิดหนึ่งแล้วทันทีที่ได้ใช้ครีมดร.ออยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะก็เริ่มจากถูก ประตูที่บ้านนะคะกระแทกใส่ ทำเองเลยนะคะหลายครั้งด้วยเมื่อ4 ปีที่แล้ว แล้วตอนที่เป็นใหม่ๆนี่ก็รักษาอยู่นะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะแต่คุณหมอบอกว่าอาการแบบนี้ไม่มีงานวิจัยอะไร ที่จะบอกว่ารักษาแล้วหายนะคะก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลค่ะไปโรงพยาบาลที่สอง โรงพยาบาลที่สองนี่ก็ดีค่ะให้ยามาดีมากแต่ว่าแพ้ค่ะทานแล้วเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวเลยก็เลยเลิกไปรักษาตั้งแต่ปี 60นะคะจนถึงตอนนี้ก็4 ปีแล้วตอนนี้ก็ไปอีกค่ะไปร้านเภสัชที่ขายดีที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะทุกท่านคงทราบไม่ต้องบอก เภสัชก็ดีมากค่ะบอกว่า คุณป้าไม่ต้องทานยาอะไรผมไม่ขายยาอะไรให้ขอให้เอานิ้วเนี่ยไปแช่น้ำอุ่น แต่นี้เวลาเราออกนอกบ้านเราจะไปแช่น้ำอุ่นที่ไหนใช่ไหมคะก็เลยตั้งแต่ปี 60 ก็ไม่รักษาใช้วิธีสวดมนต์ค่ะ เพราะเป็นคนชอบสวดมนต์สวดมนต์คือขอให้เจอยาดีเจอหมอเก่งก็ตั้งแต่ปี 60 จนถึงวันที่ 22 ตุลา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานี้ก็เลยเจอจริงๆค่ะเจอยาดีเจอหมอเก่ง
อือ โอ้ ครับ
ก็คือเจอดร.ออยแล้วก็ครีมนวดแก้ปวดดร.ออยนะคะใช้มาตั้งแต่วันที่
อือ ครับ ครับ
22 เพราะว่ามีจัดประชุมที่นี่วันที่
ครับ
22 แล้วพอดีพ่อบ้านมาเขาก็ได้ยาฟรีไป
ครับผม ครับ ครับ
ก็เลยไปทดลองทานวดดูตั้งแต่ วันที่ 22 นวดได้วันเดียวปรากฏว่ามีเพื่อนมาข
ครับ
อไป
อืม
ก็เลยไม่นวดต่อ
ครับ
ก็เลยได้มาซื้อไงคะ
ครับ
มาซื้อครั้งแรกก็2 หลอดก่อน
ครับ
นี่ทาไปจนหมดหลอดที่1ก็ยังเอ๊ะ มันก็ยังแต่ว่ายังเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นใน
ครับ
ดร.ออยแล้วก็เชื่อมั่นในครีม
ครับ ครับ
แกก็บอกว่าไม่เป็นไรเราเป็นมาตั้ง4 ปี
อืมครับ
หลอดเดียวจะให้มันหายแล้วไม่ใช่ยาเทวดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
อืมถูกครับถูก
ก็เลยให้ว่าเอาสัก4หลอดสักกัน
ครับ
อืม
นะจะใช้สัก4หลอดติดต่อกันทีนี้พอใช้หลอดที่1หมดก็ใช้หลอดที่2ต่อเลยนะคะหลอดที่2แค่4วันตอนกลางคืนไม่ปวดปกติมันจะปวดตอนกลางคืนมาก
อืม ครับ ครับ
ปวดแบบปี๊ดขึ้นสมองเลยนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าก็ปวดก็ไม่เป็นไรก็นอนสวดมนต์แล้วก็หลับไปเพราะมันกลางคืนแต่กลางวันเดี๋ยวนี้นะคะพอเช้าขึ้นตื่นขึ้นมาทาก่อนเลยค่ะไม่ปวดก็ทา
ครับ ครับผม ครับ อืม
ทีนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
อืม
ยังไม่ปวดเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ
โอเคครับผมโอเคเนาะ
แล้วถามอะไรต่อไหมคะ
ได้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับท่านอาจารย์โอ้โหเป็นความรู้สึกที่ประทับใจกับตัวครีมนะครับโอเคอีกสักท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับอยากให้ท่านเล่าก่อนว่าอาการที่ท่านมีปัญหาอยู่เป็นมายังไงนานแค่ไหนแล้วท่านมาเจอครีมดร.ออยแล้วสัมผัสแรกที่ใช้จนทุกวันนี้ท่านประทับใจอย่างไรบ้างเชิญครับ
ครับ <coughs> ผม ต้องขอขอบคุณเฮติฟกับเฮบูนะฮะที่แนะนำให้ใช้ครีมดร.ออย
ครับ
เปิดใจผม แล้วจนมาถึงทุกวันนี้ได้ประมาณสัก วันที่ 7 ที่แล้วที่เข้ากรุงเทพ
ใช่ครับ
นะฮะกับวันนี้วันที่ 14 7 วันเดี๋ยวดูนะฮะของจริงที่แผลผมนี่ฮะที่หน้าแข้ง โทษนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ผมเกิดเอาเครื่องตัดหญ้า ไปตัดหญ้าแล้วโดนหินมากระเด็นใส่ วันที่ 10 ตุลา กินยาแก้อักเสบแก้ปวดบวมมาก แล้วก็ทาครีมนวดของท้องตลาดแล้วก็หลายๆยี่ห้อแล้วกัน ทำยังไงก็ไม่หายไม่ยุบนะฮะ พอมาเจอเฮบูกับเฮติฟ ก่อนวันที่จะเข้ากรุงเทพวันที่ 7 ทาไปได้ 2-3 วันแผลก็ยังไม่หายนะฮะพอเข้ากรุงเทพวันที่ 7 ไปเจอพี่แจงทาให้แผลที่ปิดแล้วลองทาให้ได้นะฮะผมการันตีได้ 3 วันครับนี่หลุดหายเลยแล้วก็ไม่บวมด้วย
โอ้โหสุดยอดอือหือ
ตัวนี้สุดยอดนะฮะผมทามา 3-4 ยี่ห้อกินยาแก้อักเสบแก้ปวดมาแล้วก็ไม่ยุบแต่พอมาทาครีมดร.ออย นะฮะ 3 วันยุบ แล้วมาวันเนี้ยวันที่ 14 7 วันแผลสะเก็ดหลุดหมดเลยบวมนะฮะบวมปูดเลยนะบวม
อืม
นี่ของจริงนะฮะ ผมกล้าการันตีได้ว่าตอนเนี้ย 100% แล้ววันนั้นผมการันตีแค่ 90 กลับไปวันที่
อืม
7 วันนี้วันที่ 14 มาที่ ขอนแก่น เรียบร้อยแล้วครับไม่เจ็บไม่อะไรแล้ว นะฮะอันนี้ตัวนี้สุดยอดเลยเจ๋งแน่นอนโอเคครับ
ครับผมโอเคครับ
เออสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณมากครับท่านนันศักดิ์ ขออนุญาต พิธีกรเลยด้วยกันอาจารย์มอบสัก3รางวัลให้กับแต่ละท่านนะครับเป็นครีมนวด3หลอดนะครับ